อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ฉันมาดามสแมนธาตอนนี้ฉันกำลัง staycation ที่โรงแรม 10 ดาวสุดหรูที่ประเทศไทย ห้องของฉันสามารถชมบลูลากูนได้อย่างสวยงาม 360 องศา ที่นี่สามารถ carry yacht และชม white fish ได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ นี่ก็เป็นโซนที่พักของฉันนะคะ Double Connecting Pool Pavilion 18 ห้องนอน สามารถจอดรถได้ถึง 12 คันค่ะ เบนลี่ มาเซเรติส่วนอีกคันที่ฉันชอบค่ะ Lamborghini นี่คือ walk-in closet ของฉันค่ะ มันจะต้องถูกซักและก็รีดก่อนที่จะนำมาแขวนที่นี่นะคะ อันนี้ก็match สีได้อย่างลงตัวนะคะ ฉันน่าจะใส่ชุดนี้ได้ดูดีกว่าสำหรับดินเนอร์วันนี้ เพราะว่าผ้าพันคอแต่ละผืนเนี่ยถูกถักมาด้วยเส้นไหมแต่ละทวีป วันนี้ฉันคิดว่าฉันจะใส่ผ้าพันคอผืนนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นน่าจะประมาณ 4 ล้านเหรียญสหรัฐ ถ้าพูดถึงรองเท้านะคะฉันมาดามสเมนท่ามีรองเท้ากว่า 30,000 คู่ เพราะว่าฉันเป็นคนที่รักรองเท้ามาก เหมือนคู่แรกที่ฉันซื้อมาสมัยตอนที่อายุ 14 ตอนที่ไปเที่ยวทัสกานี คู่นี้ศิลปินได้ออกแบบดีไซน์ขึ้นมาให้ไม่เหมือนใคร และไม่ซ้ำใคร เป็นรองเท้าหนังที่สวยงามมากเลยค่ะ ใครๆก็ท่วงบอกเลย ส่วนคู่นี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ฉันชอบมากเลย ฉันเป็นคนที่ชอบสีดำคุณสามารถใส่ได้ทั้งแบบสูบระบายอากาศ และแบบสูบหุ้มส้นในเวลาเดียวกัน ส่วนคู่นี้นะคะเป็นคู่ที่unique มาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่านอกจากจะมีคู่เดียวแล้วยังมีข้างเดียวด้วย รูระบายอากาศเอาไว้สำหรับให้เราส่องดูดวงจันทร์ยามค่ำคืน เป็นเพียงรองเท้าเพียงไม่กี่คู่ที่คุณได้เห็นจาก 30,000 คู่ที่ฉันมี แต่ว่าฉันอยากจะพาคุณไปดูรองเท้าอีกสองคู่ที่ฉันรักมาก และบอกได้เลยว่าเป็นรองเท้า Secret ที่ฉันไม่โชว์ที่ไหนมาก่อนถ้าไม่ใช่รายการ Kethy and George คุณไม่มีทางได้เห็นแน่นอน เพราะฉันเก็บไว้ในตู้นิรภัยอย่างดี แต่วันนี้ฉันจะเอาไปให้คุณดูค่ะ ฉันใส่ทุกวันเข้ากับทุกชุด และทุกครั้งที่ได้สวมใส่มันให้ความรู้สึกดีต่อเท้ามาก นุ่มฟูเหมือนขนมปังอบใหม่ๆ จนได้ชื่อว่าเป็นรองเท้าขนมปังที่กำลังฮิตที่สุดในโซเชียลตอนนี้เลยเลยค่ะ นั่นก็คือรองเท้าวัยรุ่นรุ่น Y80 เป็นรองเท้ารุ่นยอดฮิตของแบรนด์วัยรุ่น แบรนด์ของคนไทย เขาใช้วัสดุที่ดีมาก สีสันสวยงาม ไม่เสียทรง ไม่กดตัว ใส่แล้วนุ่มเด้ง มีน้ำหนักเบา ไม่อับชื้น ไม่มีกลิ่นอับ เป็นรองเท้าลายการ์ตูนลิขสิทธิ์แท้ 100%จากซานริโอ แบบเดียวกับที่ขายในห้างเลยเลยค่ะ ระดับมาดามสเมนท่าเดี๋ยวจะมีคู่เดียวได้ยังไงคะ ฉันมีถึง 2 รุ่นด้วยไม่อยากจะอวด <laughs> ฉันยังมีรุ่น Y81 ด้วยนะคะ วัยรุ่นรุ่นนี้ฉันบอกเลยว่าคุณจะต้องเป็นสมาชิกถึงระดับท่อ PVC อย่างฉันก่อน คุณถึงจะซื้อได้ ฉันบอกไว้ก่อนนะคะว่าข้างนอกเขาแย่งกันรุ่นนี้จนลมจับค่ะ แต่ฉันให้เขาส่งมาถึงที่บ้านได้เลย นี่เลยค่ะ เชิญดู เขาเป็นรองเท้าหัวโตที่ฉันรักมากค่ะ มาพร้อมกับตัวติดการ์ตูนคุโรมิ so cute ติดมาตรงนี้เลย Y81 EVA นั้นเป็นสูตรพิเศษของแบรนด์วัยรุ่นค่ะ พื้นสูง 6 เซนติเมตรทำให้ใส่แล้วดูขาเรียวเหมือนนางแบบ ใส่แล้วรู้สึกนุ่มเด้ง มีน้ำหนักเบา รองเท้าที่ดีก็ควรจะเป็นรองเท้าที่รับแรงกดทับของเท้าเราได้ เวลาเดินไปคุณจะได้รู้สึกสบาย ไม่ปวดเท้า ใส่ได้ทุกเพศทุกวัย แถมบ้านเรานั้นเป็นเมืองร้อนมีภูมิประเทศตั้งอยู่บนเตาแก๊ส ยิ่งต้องมีรองเท้าระบายอากาศติดตัวไว้สักคู่นะคะ ถ้าใครอยากได้สามารถ search คำว่า Y รุ่น หรือกดที่ตะกร้านี้ก็ได้นะคะ ต้องมีแล้วเลยค่ะ สีสวยมาก นุ่มเป็นบ้าเลยให้ตายเถอะ Enjoy stay vacation.